สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาอัดฟางเหมือนเดิมแล้วโอ้ยแดดร้อนพี่น้อง มาอัดฟางเหมือนเดิมพี่น้อง วันไหนวันไหนก็พาชมแต่รถอัดฟาง หน้านี้ก็ชมรถอัดฟางไปก่อนนะคะ เพราะว่านี่มันคืองานของเจ๊ตุ่ม งานของเจ๊ตุ่มลงทุ่งลงท่า ช่วงนี้อัดฟางค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สดชื่นสมหวังร่ำรวย คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ โชคดีมีชัยค่ะโน่นรถอัดฟางอยู่ด้านโน้นพาไปชมรถอัดฟางค่ะ ให้มาหาทุ่งนี้ หาร่มไม่มีนะคะพี่น้อง ร่มก็จะมีอยู่นู้นอยู่ไกลๆโน่น เราต้องเดินไปด้านโน้นถึงจะมีร่ม เราก็จะเอาวิวรถอัดฟางอยู่กลางแดดเนี่ย รถอัดฟางเราอัดอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวชมรถอัดฟางกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะคะ พาให้ชมรถอัดฟาง อ๋ออยู่กลางแดดร้อนเลยพี่น้องเอ๋ย เอา ด้านนี้มันโดนรถเนาะ เห็นรถ เห็นรถเห็นยี่ห้อรถจะไม่ได้ วันๆก็พาชมแต่รถอัดฟาง มันเป็นหน้าที่ของเจ๊ตุ่มนะ เจ๊ตุ่มรับจ้างอัดฟางหน้านี้ หน้านี้รับจ้างอัดฟางก็อยู่แต่ทุ่งแต่ท่า นั่งแดดร้อนก็ต้องทน อ่าดูรถอัดฟางกันนะคะพี่น้อง แล้วกลับด้านไปดูรถอัดฟางกัน รถอัดฟางจะอยู่ด้านโน้น ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ ฝั่งนี้เป็นรถอัดฟาง ฝั่งนี้เราจะมีเลี้ยงวัว เขาเลี้ยงวัวนะเจ้าของนา เขามีวัวเยอะแยะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัว วัวเขาก็เยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สอง สิบสามตัว วัวก็เยอะ ฝั่งนี้มาอัดฟางค่ะ ชมรถอัดฟางไปก่อนนะคะ รถฟางมาแล้ว วันนี้ก็มีลมแต่ลมไม่แรงเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ